เมื่อคืนนึกว่าพายุจะเข้า ลมมาซะดิบดี ปรากฏว่ามีแต่ลม <laughs> ไม่มีฝนสักแอะ อุตส่าห์ภาวนาว่าขอให้พระพิรุณมาแบบเบาๆ ไม่เอาแบบพายุบุกแคม ลูกอันนี้ก็เลยหล่นร่วงเอาร่วงเอานี่ไม่รู้ลูกอะไร ไม่ใช่ยางนานะคะ เป็นไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตก็มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ Long John อะไรเงี้ยเหมือนจอนจอน Long John เหมือนภาษาทับศัพท์ไทยก็คือไว้จอนยาวๆอะ Long John อะไรเงี้ย ไม่ใช่ยางนาแต่รูปพรรณสัณฐานคล้าย ลำต้นแตกลายคล้ายกันกับยางนากับต้นชาติที่เราปลูกไปกับต้นลูกยางเหียงอะ คล้ายกันเลยแต่ใบไม่เหมือนนะคะใบนี้เล็กกว่าใบเขา ใครรู้ก็ช่วย บอกต่อเป็นวิทยาทานนี่ใบเป็นลักษณะนี้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรมีอยู่สองต้นที่บ้านนี่สองสามข้างหลังอีกโอ้ไม่ใช่สองต้นสิ สี่ห้าต้นอ่ะโน่นอีก ช่วงนี้เป็นช่วงผลิใบของเขาเขาก็จะ พอช่วงปลายปลายปีก็ผลัดใบก็ร่วงละนาว อันนี้ก็ผลิใบเขียวสวยแล้วก็ ดอกนี่ ตอนที่ยังไม่ร่วงนี่เป็นสีแดงๆสีชมพูนะสวยๆพอร่วงมาไม่หลงก็เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจะลองเอาไปเพาะดูว่ามันจะเหมือน ต้นชาติเหมือนลูกยางเหียงเหมือนยางนาเพาะมีคนเขาบอกว่าเพาะเหมือนยางนา แต่มันสดๆเหมือนอ่อนๆเลยมันจะขึ้นไหมเนี่ย ไม่รู้ต้นอะไร ถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีคนรู้ เผื่อมีเพื่อนๆรู้แล้วก็จะได้ข้อมูล โฟกัสไม่ได้ มันอยู่แถวนี่แหละแถว ป่าเบญจพรรณแถวแล้งๆแถวอีสานนี่แหละ ก็เลยร่วงหล่นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปเก็บกวาดอีกแล้ว อุตส่าห์ดีใจว่าต้นลูกยางเหียงนะร่วงหมดเกือบหมดละไม่ค่อยหล่นละ อันนี้ต้นนี้อีกนี่ ลูกยางเหียงจะเป็นแบบนี้นึกออกอยู่ใช่ไหมคะเฮลิคอปเตอร์สมัยเด็กๆที่เราเล่นกันเนี่ยอันนี้มันเปรียบเทียบเนี่ยนี่ อันนี้อันที่พูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่ยางเหียงนะมันจะเป็นแบบเนี่ย เปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆเลยเนี่ย อันนี้ไม่รู้อะไร ไม่ใช่ยางนานะคะยางนาใหญ่กว่านี้ อันนี้ยางเหียงที่เราปลูกหรือต้นชาติที่เราปลูกไปคลิปก่อนๆ ใครรู้ก็ช่วย บอกต่อเป็นวิทยาทานนะ ก็เลยอุตส่าห์ว่าตื่นนอนมาจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เพราะว่าฝนลงเมื่อคืนเนาะคิดว่าในใจนะ สรุป <laughs> ไม่มีสักเม็ด รดเหมือนเดิมต้นหม่อนช่วงนี้กำลังติดลูกลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะขาดแล้ว ร่วงนะ วันก่อนลองเอาลูกหม่อนสุกอะไปให้ พวกน้องลิงที่วัดน่ะเขาชอบมากเลยนะ สงสัยจะไม่เคยกินตอนแรกก็ดมๆดูก่อน ดมๆแล้วทีนี้ เราก็เลยลองกินให้ดู <laughs> ต้องสอนลิง เขาก็เลยกินดูให้ติดใจใหญ่เลยทีนี้ พากันปากม่วงปากดำเดินตามโดยเฉพาะ เจ้าลิงตัวใหญ่เจ้าลิงมาเฟียจ่าฝูงอ่ะเดินตามติดเลยนะ แล้วตอนที่เขาหยิบ เอาลูกหม่อนเล็กๆจากมือเราอ่ะน่ารักน่ารักมันรู้สึกดีอ่ะ ก็เลยเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปให้อาหารลิงเลย ไม่รู้ทำอะไรอยู่อ๋อเพื่อนว่าจะมาหา เพื่อน ว่ายืมตังค์ว่าจะเอามาคืน <laughs> ก็เลย ก็รอกันอยู่รอไปรอมาเอ๊ะทำไมไม่โอนซะก็แล้วปรากฏว่าหล่อนก็ติดธุระแล้วก็บอกเดี๋ยวจะโอนให้เอ้า ก็ให้เรารออยู่จนเกือบ5 โมงกว่าก็เลยไม่ได้ไปหาลิงเลยมันค่ำเกินไป เป็นวัดนะถ้าเราไปค่ำมากก็ไม่ดีเนาะ ไม่เหมาะนะก็ไปสัก ก่อน5 โมงหน่อยพอเสร็จธุระก็5 โมงนิดๆเนี่ยกำลังดีพอเลี้ยงอาหารลิงเสร็จอ่ะ เมื่อวานก็ไม่มีอาหารด้วยแหละมีกล้วยหลังบ้าน สุกติดเครือนิดหน่อย แล้วก็ไม่มีผลไม้อย่างอื่นหม่อนก็สุกนิดเดียวก็เลยไม่ได้ไปหาเขาวันนี้จะไปอยู่ เขาคงจะรอแหละคุณผู้ชมได้กินทุกวันเนาะ เขาก็ไป2 อาทิตย์แล้วนะเกือบ2 อาทิตย์แล้วไปทุกวันน่ะเริ่มคุ้นเริ่มซีกันละกับพวก น้องลิง สงสารที่เป็นแม่ลูกอ่อนน่ะกำลังติดลูกมีลูกเต้าตัวเล็กๆหอบหิ้วไปนั่นไปนี่ด้วยเขา ก็ต้องได้กินอาหารบำรุงเนาะช่วงนี้น้ำนมต้องให้ลูก ให้นมลูก คิดถึงอยู่แต่ว่าก็เหนื่อยเกินแล้วก็แดดร้อนไงไม่รู้พายุเหมือนพายุจะเข้าแต่ว่า อย่างที่บอกเราไม่มีซักแอะเลย สงสัยลมจะพัดไปตกทางอื่นแต่ว่าอากาศก็เย็นขึ้นหน่อยลมแผ่วๆเมื่อเช้านี้ยังไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะแต่ว่าคงจะร้อนเหมือนเดิมแล้ววันนี้38 39 2-3 วันมาละโอ้ไม่ไหว ไม่ชอบหน้าร้อนก็อย่างนี้แหละมันแล้งต้นไม้ก็ขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ เกิดหน้าร้อนแต่ว่าไม่ชอบหน้าร้อนนะชอบหน้าหนาวโรแมนติกมันสบาย อยู่เมืองนอกก็เปิดฮีเตอร์เอาหนาวก็ดื่มอะไรอุ่นๆเอามันก็ดีกว่าร้อนอะนะ ก็เดี๋ยวจะลงคลิป น้องลิงนะเดี๋ยววันนี้ไปจะถ่ายคลิปมาลงช่องนี้บ้างก็แล้วกัน ปกติก็ลงช่อง หมูกี้ Channel จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวแปะชื่อช่องไว้ข้างล่างนะเผื่อใครจะแวบเข้าไปดู ช่องนั้นก็จะเป็นอินเตอร์หน่อยๆก็จะมีทับศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะว่าเริ่มมีผู้ติดตามอย่างที่เคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าช่องนี้ยังไม่เคยเนาะ เคยเล่าช่อง เข้าครัวกับหมูกี้ <laughs> สรุปนี้ตอนนี้มันมี4ช่องนะเล่นอูกับหมูกี้ก็สอนเล่นอูคูเลเล่เข้าครัวกับหมูกี้ก็สอนทำอาหารทำเครื่องดื่มนั่นนี่ แล้วก็มีหมูกี้ Channel นี่แหละทั่วๆไปแล้วแต่อยากจะลงเริ่มเป็น go inter นะหมายถึงว่าผู้ติดตามนี่เป็นฝรั่งเป็นชาติไหนก็ไม่รู้บางทีก็เขียนก็ไม่รู้มาเขียนภาษาอะไรก็อ่านไม่ออก ก็เนื่องจากว่าเรื่องของนั่นแหละโอ้พูดแล้วก็จะยาว เรื่องเกี่ยวกับลิงนี่แหละลิงโยโย่น่ะลิงโยโย่ที่อยู่เวียดนามน่ะ ชาวเวียดนามเอาไปเลี้ยงอ่ะ เขาตายเขาโดนรถชนแล้วเราก็เลยทำคลิปไว้อาลัยในช่องหมูกี้ Channel กลายเป็นว่า ผู้คนที่เป็นแฟนคลับของโยโย่ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักโยโย่ก็เข้ามาคอมเมนต์บางคนก็มา ในแง่บวกนะบางคนก็มาแง่ลบนะต่อต้านเต็มที่นะว่า <laughs> พวกอนุรักษ์สัตว์ทั้งหลายนะ นั่นแหละถ้าอยากเดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวชมก็เข้าไปอ่านกันแล้วกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่ง เข้ามาคอมเมนต์นะก็มีคนไทยบ้างว่ารู้จักโยโย่สงสารโยโย่คิดถึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเอาช่องให้เลี้ยงอาหารน้องลิงมาลงเกษตรอินทรีย์กับหมูกี้บ้างนะ <laughs> จะได้ผ่อนคลายจากเรื่อง เกษตรไปบ้างเนาะ มีวันตรึงลอยว่ายน้ำมา ที่เจ็บช้ำซึ่งอุรากาที่เคย มันพยายามตามรักซ้ำเชย แต่ลองเอ๋ยต้องมาเกยปืนน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวานที่เกย ด้วยน้ำตาย ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล โอเคคุณผู้ชมคลิปยาวละเดี๋ยวขอสะสางงานสวนแล้วขึ้นไปชงกาแฟกิน <laughs> ร่างกายกำลังต้องการคาเฟอีน ขอให้มีวันนี้อะไรวันพุธเนาะ หรือเปล่า วันพุธที่ดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเกษตรอินทรีย์กับหมูกี้นะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย